หลังการเลือกตั้งหลังมีรัฐบาลใหม่พี่น้องประชาชนคาดหวังจะเห็นระบบการเมืองที่นำพาชาติและประชาชนเดินไปข้างหน้าไปสู่อนาคตที่ดีกว่าแต่สิ่งที่เราเจอสิ่งที่เราได้กลับกลายเป็นประชาธิปไตยแบบไหลย้อนกลับครับประชาธิปไตยแบบไหลย้อนกลับที่ผู้นำทางการเมืองผู้มีอิทธิพลทางการเมืองรู้แก่อำนาจได้คืบเอาศอกพยายามผูกขาดอำนาจทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจให้อยู่ในมือของชนชั้นนำไม่กี่กลุ่มแทนที่เราจะเห็นการยกระดับทางการเมืองเดินไปข้างหน้าแทนที่จะ disrupt การเมืองแบบเก่าเพื่อสร้างการเมืองแบบใหม่เรากลับเจอกับการเมืองที่พยายามทำลายสิ่งใหม่เพื่อรักษาสิ่งเก่า และแทนที่ประชาชนจะได้เห็นการบริหารราชการแผ่นดินที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ลืมตาอ้าปากอย่างเสมอภาคเท่าเทียมเป็นธรรมเรากลับเห็นการส่งเสริมระบบเศรษฐกิจที่ผูกขาดหรือเอื้อประโยชน์ต่อทุนใหญ่เต็มไปหมดหลายนโยบายแอบอ้างประชาชนบังหน้าแต่เบื้องหลังเนื้อในกลับเต็มไปด้วยการฉ้อฉลเชิงนโยบายเปิดทางให้รัฐมนตรีและพวกพ้องแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบอย่างน่าละอายความเสมอภาคเท่าเทียมในการบังคับใช้กฎหมายและความเสมอภาคเท่าเทียมในกระบวนการยุติธรรมถูกซอกกร่อนบ่อนทำลายซ้ำเติมวิกฤตศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องหลังการรัฐประหารนะครับท่านไม่ต้องพูดว่าถ้าไม่ชอบกันก็ต่างคนต่างอยู่เพราะพี่น้องประชาชนต้องการอยู่ในระบบเดียวกันครับต้องการอยู่ในประเทศเดียวกันหนึ่งระบบที่พวกเราได้รับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเสมอภาคกันได้รับการปฏิบัติเท่าเทียมกันเสมอหน้ากันต่อหน้ากฎหมายฉบับเดียวกัน